โอ้ยมืดเถอะ
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร จองกางเต็นท์ให้มาติดต่อที่ด้านในก่อน
เออ
นี่ติดต่อสอบถามค่ากางเต็นท์เดี๋ยวเข้าไปจอดเดี๋ยวผมจอดตรงไหน จอดแถวนี้เนาะ แถวนี้แหละ
อืม เนื่องจากว่าการจองออนไลน์นั้น เจ้าพนักงานที่รับจองออนไลน์นั้นเนี่ยยังไม่มา แกก็เลยแบบเราก็เลยเข้าไปแบบ walk in เลยแกก็เลยทำให้
เอาแบบ walk in แล้วก็ cancel ออนไลน์ไป
อ่า ก็เดี๋ยวเขาจัดการเอง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค ตามนั้นแหละ
ก็ตอนเราสถานที่กางเต็นท์มันจะอยู่ตรงนี้ นี่คือข้างล่างนะ เราจะนอนเนี่ยเข้าไปตรงเนี้ย
เอาเหรอ อ๋อ
เข้าไปแล้วก็หาที่กางเต็นท์เลย แล้วก็ส่วนจะขึ้นไปอ่ะก็แจ้งขึ้นไปผาหมออีแดง
ขึ้นนี่คืออะไร อ๋อ ไอ
ชมผา
ตรงนั้นคือผามออีแดง
ด่านขึ้นใช่
อ๋อส่วนกลางเต็นท์ก็คือข้างล่างนี้
ผาหมออีแดง ใช่
โอเค
คนละ 30 บาทค่ากางเต็นท์
เข้าใจละ คนละ30 บาท
ใช่ ส่วนจะพรุ่งนี้เช้าประมาณตี 5เขาจะเปิดก็ เราก็ขึ้นไป
ไอเราก็นึกว่าทางกางเต็นท์ไม่ใช่
เออไม่ใช่ เขาจะเห็นไหมแอปมันค่อนข้างจะ
เออ
error นะเพราะว่า
ถอยแทบไม่ทันเลย <laughs> อ่ะไป
<laughs> แล้วเราไปหาที่กางเต็นท์ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวไปดูจุดกางเต็นท์กัน สำหรับทริปนี้เป็นทริปสั้นๆนะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะมาดูตะวันขึ้นที่ผามออีแดงนะครับ แต่ประเด็นก็คือผมดันไปกาง tarp กางในเรื่องของ อุปกรณ์แคมปิ้งซะ ชุดใหญ่เลยฮะจัดเต็มเลยลืมนึกไปว่าเรามีธุระตอนเช้าเราจะต้องเดินทางกลับบ้านตอนเช้านะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่ต้องเก็บ tarp นะครับ เก็บ tarp ไว้ก่อน ทริปนี้มันเป็นทริปที่เราต้องไปผามออีแดงตั้งแต่ ตี 5นะครับ ตั้งแต่ตี 5เพื่อที่จะดูตะวันขึ้นผามออีแดง เพราะฉะนั้นการที่เรากาง tarp ไว้แบบเนี้ย พรุ่งนี้เก็บไม่ทันแน่นอนนะครับ การขึ้น tarp แล้วก็การลง tarp แล้วอีกอย่างหนึ่งคือสำคัญที่สุดก็คือหมอกอะฮะ เราเก็บตี 3ตี 4สมมติว่าเราจะเก็บจริงๆนะ เราไม่ได้เก็บตอนนี้เราจะเก็บตอนแบบตื่นเช้าขึ้นมาตี 3ตี 4จะเก็บเนี่ยหมอกฮะ หมอกแล้วมันจะทำให้ tarp เราไม่แห้งนะครับ แล้วมันจะส่ง ผล ส่งปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของ tarp ที่มันจะเสื่อมสภาพนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของงานการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการวางแผนนะฮะการวางแผนก่อนที่เราจะ ลงหลักปักฐานหรือปักสมอเนี่ยต้องคิดให้ดีเลยว่า ควรที่จะสถานที่นี้หรือว่าทริปนี้ควรที่จะ ใช้รูปแบบไหนนะครับ มันก็จะง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมเหนื่อยแน่ๆนะครับ 2-3 รอบแน่นอน แต่ยังไงมันก็ต้องทำก็คือเราต้องเก็บให้ทุกอย่างให้มัน พร้อมที่จะ move ได้ในทันทีนะครับ ก็คืออาจจะแค่กางเต็นท์อย่างเดียวแล้วก็นอนนะครับ ทุกอย่างก็เก็บขึ้นรถหมดนะครับ จะประมาณนั้นนะสำหรับทริปนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับ ก็ต้องเหนื่อย2รอบนะครับ โอ้ยอย่างที่เคยแจ้งไว้บ่อยๆ ผมเคยพูดบ่อยๆว่าถ้าเราเข้าวงการแคมปิ้งแล้วมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบแน่นอนนะครับ มันก็จะมี แต่ละที่นะครับ มันก็จะมีสิ่งที่จะทำให้เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลา นั่นคือความท้าทายหนึ่ง นั่นคือความสนุกสนานหนึ่งนะครับ ผมก็ถือว่ามองว่า ไอ้สิ่งเนี้ยความผิดพลาดเหล่านี้ มันคือส่วนหนึ่งของการพักผ่อน มันคือส่วนหนึ่งของทริป มันคือส่วนหนึ่งของการท้าทายที่เราต้องพบ ต้อง ประสบพบเจออยู่แล้วในทุกปัญหาที่จะทำให้เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นั่นคือความสนุกสนานของคำว่าแคมปิ้งนะครับ <laughs> เหมือนหล่อนะ <laughs> เปล่าพูดแก้เขินไปงั้นแหละ <laughs> โอ้เหนื่อย เอาไปเก็บกันทับอ่ะ กูสะดุดเอง ถามไหม
บอกแล้วนะ เตือนแล้วนะ เปล่าเบาเลย กูชีวิตเอง
ก็มีพลาดกันบ้างนะ
เออ ไม่ ถ้าคนอื่น ก็ให้ได้รู้ว่าอย่างนี้มันก็ต้องมีพลาดกันบ้าง
ก็เตือนไปแล้วไงเตือนรอบนึง
เออแต่ถ้าเขาพลาดแบบกูบอกมึงแล้วนะ กูบอกมึงแล้วนะ กูจะได้ยินเลยคำนี้
ถ้ามีผักหน่อยก็ดีเลยนะ ไม่มีหรอ
หอนมาก
ยังไง มันร้อนอยู่ไง
ร้อน ลวกปากนะเพื่อน โคตรร้อนเลยอ่ะโอ้ย
เฮ้ยมันเผ็ดด้วยเนี่ย
ต้องต้มใส่อีกนะเนี่ย
อู้เผ็ดไปมั้ย
ไม่รู้อะเนี่ยซองหนึ่ง โอ้หรือว่ามัน เฉียว
ยังไง
เยอะไป มันเผื่อไว้ทำไมวะมันไม่เหมือนมาม่าไง
เอามาม่ามันก็เผื่อเหมือนกันนะ บางคนเขาใส่นิดเดียวนะ อันนี้เราตั้งเอาน้ำมาใส่ก็ได้นะดูแล้ว อ่ะ
ตอนนี้ก็คือเราตรวจเอกสารเรียบร้อยนะคะ ในจุดคัดกรองเบื้องต้น เสร็จแล้วเขาจะให้ใบนี้มา ในการยื่นเอกสารก็จะมี ใบฉีดวัคซีนแค่นั้น มาสองคนก็สองคน ต้องยื่นหลักฐานแสดงทั้งสองคน แล้วก็ให้ใบเล็กๆนี้มา แล้วก็ไปยื่นที่เจ้าหน้าที่ทางเข้า เพื่อเสียชำระเงิน
อ๋อก็คือ อ๋อ ต้องผ่านการตรวจเอกสาร
ใช่
การฉีดวัคซีนก่อนที่นี่
ตรงนี้ก่อนใช่
โอเค
ถ้ายังไม่มีวัคซีนก็ต้องตรวจ ATK เลย
อ๋อ โอ้เข้มงวดเหมือนกันนะ
เข้มงวดอยู่
ไป ไปกัน
โอ้ คนเยอะมาก
กี่คนครับ
สองคนครับ
สองคนค่ะ
110 บาทครับ รอบัตรก่อนนะครับพี่ รอบัตรก่อนครับทอน10 บาท ครับ ขอบคุณครับ
จริงๆทำอย่างนี้ไปเลย
สวย
ฮะสวย โอ้ หนาวหนาว
สรุปคร่าวๆสำหรับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ ลานกางเต็นท์กับจุดชมวิวมันจะแยกกันอยู่นะครับการกางเต็นท์ลานกางเต็นท์เราต้องจองไหม ปกติ
ลานกางเต็นท์เหรอ เห็นเขา walk in เข้ามาก็มี
walk in ได้เลยก็ได้นะครับ
ส่วนมากจะโทรจองอ่ะ
ส่วนมากจะโทรจองส่วนมากจะโทรสอบถามก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ walk in เข้ามาก็ได้นะครับค่ากางเต็นท์จะอยู่ที่คนละ
30 บาทต่อคนต่อคืน
30 บาทต่อคนต่อคืนแล้วก็มีค่ารถไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี
การกางเต็นท์ไม่มีค่ารถนะครับคนละ30 บาทต่อคนต่อคืนนะครับ แล้วมันก็จะแยกกันระหว่างผาหมออีแดงก็จะขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะเสียค่าใช้จ่ายอีกที่ค่ารถ40 บาทแล้วก็
ค่ารถ 30
ค่ารถ30 บาท
ค่าบริการคนละ
ค่าบริการบุคคลนะฮะคนละ40 บาท ครับคนละ40 บาทก็ขึ้นไปเที่ยวชมผาหมออีแดงนะครับ คนเยอะมากนะครับคนเยอะมากแล้วก็คนรอลงทะเบียนคนรอ ลงทะเบียนในเรื่องของฉีดวัคซีนนะครับก็ต้องตรวจเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วก็ใครไม่ได้ฉีดวัคซีน
ไปตรวจ ATK
ต้องตรวจ ATK ใช่ไหม
ใช่
ต้องตรวจ ATK ก็คือครั้งแรกที่จะขึ้นไปเนี่ยเข้มงวดมากครับก็
ใช้เวลาอยู่
ถือว่า ใช้เวลาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นต้องวางแผนมานะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ถ้าสถานการณ์มันเป็นปกติเนี่ยมันอาจจะไม่ได้
ไม่ได้วุ่นวายขนาด
ขั้นตอนที่มันวุ่นวายขนาดนี้นะครับแต่ตัวนี้ก็คือเขาพยายามที่จะเร่งเพราะว่าทุกๆคนที่จะขึ้นไปผาหมออีแดงแน่นอนว่าเขาจะไปดูตะวันขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องได้ดูตะวันขึ้นในที่ผาหมออีแดงเขาถึงรีบพยายามที่จะทำต่อให้มันมีในเรื่องของกฎระเบียบที่มันรัดกุมในเรื่องของ
มันเทศกาล
โรคระบาด ก็ตามแต่เขาสามารถที่จะ ให้ทุกคนได้ขึ้นไปทันนะครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะหนาตามากๆนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างหนาตามากภายใต้กฎระเบียบของโซเชียล อะไรวะ
Distancing
<laughs> social distancing <laughs> นั่นแหละครับก็คือ ถือว่าเป็นการ อะไรล่ะกูลืมเลยทีนี้ <laughs>
ถือเป็นมาตรการ เว้นระยะห่างที่
ถือว่าเป็นมาตรการเว้นระยะห่างที่เขาสามารถที่จะควบคุมดูแลได้นะครับนี่คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าชื่นชมเพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะครับนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็มีการคัดกรองที่ดีนะครับมีขั้นตอนมีอะไรที่มันมาตรฐานแล้วก็ขึ้นไปทุกคนก็ใส่แมสนะฮะรักษาระยะห่าง
ระมัดระวังอยู่นะ เท่าที่สังเกต
คือการท่องเที่ยวเนี่ยมัน ทุกวันนี้มันเป็น new normal ครับทุกคนเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะ ป้องกันตัวเองยังไงเราป้องกันคนอื่นยังไงนะครับเรารู้อยู่แล้วในเรื่องการท่องเที่ยวทุกคนที่ขึ้นไปเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ควรจะ
ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปต่อให้มีโรคมีภัยมีอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรารักษาในเรื่องของกฎระเบียบมีวินัยในการท่องเที่ยวมันก็ไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจนะครับก็คือท่องเที่ยวได้ธรรมดาต่อให้มันมีโรคมีภัยก็แล้วแต่นะครับยังไงยังไงมันก็ เที่ยวได้อยู่แล้วนะครับข้างบนก็อาจจะมีการรักษาความปลอดภัยนะครับก็จะมีในเรื่องของเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็จะมีในเรื่องของ ในส่วนของทหารบ้างอะไรบ้างนะครับมีลวดหนามกั้นแบบ เราเห็นแล้วเรารู้สึกอารมณ์แบบอารมณ์ชายแดนนะฮะอารมณ์ชายแดนมีความเป็นชายแดนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีกระสอบทรายมีบังเกอร์นู่นนี่นั่นด้วยนะผมขึ้นไปนี่ รู้สึกแบบขึ้นมาเที่ยวแบบตื่นเต้นตื่นเต้นดีแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับมันก็ความปลอดภัยค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า ตรง รอบอาณา รั้วรอบอาณาเขตของเราเนี่ยยังไงยังไงเราก็ต้องมีในเรื่องของทหารอยู่แล้วที่คอย ดูแลรักษาความปลอดภัยตรงนั้นนะครับส่วนนักท่องเที่ยวก็ตามสบายเลยครับตรงจุดนั้นเป็นวิวที่สวยมากๆนะครับ โอเค
เดี๋ยวมีอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะ จุดกลางเต็นท์มันจะมีอยู่สองจุด่
อ๋อ ใชๆ
เจ้าหน้าที่เขาแจ้ง
จุดกางเต็นท์นะครับจุดกางเต็นท์มันจะมี2จุดนะครับก็คือ
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะมีลานที่เขาเรียกว่าลานนับดาว
อ่า
ที่ก่อนเนินนับดาวก่อนที่จะขึ้นไปตรงจุดชมวิวผาหมออีแดงนะครับ
เนินนับดาว ผาหมอแดง ประมาณโลกว่า
นะแยกก่อนที่จะขึ้นไปผาหมออีแดงเนี่ยมันจะมีที่เขาเรียกว่าเนินนับดาวนะครับตรงนั้นจะเป็นจุดกางเต็นท์เฉพาะ
น่าจะสวยอยู่พอสมควร
วัน
ศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์
อาทิตย์
อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเท่าที่ถามมาก็คือจะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นวันธรรมดาเขาจะไม่เปิดเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเจ้าหน้าที่อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้าพักเนี่ยอาจจะมีน้อยเขาก็เลยจำกัดกลุ่มว่า
เจ้าหน้าที่มีน้อย ถ้าเป็นวันปกติ
ให้เป็นวันถ้าเป็นวันปกติเนี่ยให้มากางที่นี่นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
จันทร์ถึง เสาร์อาทิตย์ เปิดร้านนับดาว
ลานนับดาวจะเปิดแล้วก็สามารถที่จะเข้าพักได้ที่นู่นนะครับซึ่ง แน่นอนว่าโอกาสหน้าถ้าผมได้มาเยือนที่นี่ผมจะไป
ต้องไป เนินนับดาว
เนินนับดาวนะครับเพราะว่าดูแล้วว่าตรงเนินนับดาวนะครับ
ก็ขาย
ตรงจุดนั้น ขึ้นไปอีกไม่ถึงประมาณไม่ถึงโลอ่ะก็ถึงจุดที่เป็นจุดชมวิวของผาหมออีแดงแล้วนะครับตรงจุดนั้นก็อยากจะลองไปสัมผัสดูตรงนั้นด้วยนะครับก็เอาไว้เป็นทริปหน้าถ้ามีโอกาสนะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
นะ ตามนี้แหละ
กลับไปพักผ่อน
กาแฟนี่ไม่พอนะวันนี้
กลับไปพักผ่อนเฉลิมฉลองปีใหม่กับครอบครัว
ไป
ขอให้
เดี๋ยวก็เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ
ขอโอกาสให้ทุกคนโชคดีสวัสดีปีใหม่
อย่างนั้นเหรอ
โอเค
อะไรวะ เอาแค่เนี้ย
แค่นี้
เอา